春节快乐 สุขสันต์วันตรุษจีนค่ะทุกคน วันนี้เรามีเมนูง่ายๆสำหรับเทศกาลตรุษจีนมานำเสนอด้วยล่ะ นั่นก็คือ กุ้งกระเทียมนำพาบารมี ซึ่งนอกจากจะอร่อยแล้วเมนูนี้ยังมีความหมายที่ดีด้วยค่ะ ส่วนขั้นตอนการทำจะเป็นยังไงนั้น เราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ก่อนอื่นเรามาดูวัตถุดิบกันก่อนดีกว่าค่ะ น้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำมันพืช กุ้งขาวสด กระเทียม ต้นหอมซอย พริกจินดาแดง เริ่มจากปั่นกระเทียมให้ละเอียด นำกระเทียมลงไปผัดจนสุก ใส่กุ้งขาวลงไปผัด ผัดจนกุ้งสุกเลยค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว และน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ สุดท้ายปรุงด้วยพริกไทยค่ะ ตกแต่งด้วยต้นหอมและพริกแดง ก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ กุ้งกระเทียมนำพาบารมี เป็นยังไงกันบ้างคะ น่าทานมากๆเลย ขั้นตอนและอุปกรณ์ในการทำก็ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงแค่มีกระทะ Tefal รุ่น จี หนึ่ง สาม ห้า เอส สี่ เก้า หก และเครื่องบดสับ Tefal รุ่น เอ็ม บี ห้า สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด แค่นี้ก็ทำเมนูตรุษจีนแสนอร่อยแบบนี้ได้แล้วค่ะ สำหรับเทศกาลตรุษจีนนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเทศกาล สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยค่ะ